เดี๋ยวเรามาดูกันนะเกี่ยวกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของความรักไม่ชัดเจนนะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณค่อนข้างสับสนนะคะ ว่าสถานการณ์จะไปยังไงต่อ มันเหมือนโดนฝ่ายเขากำลังควบคุม แล้วคุณรู้สึกว่า คุณไม่โอเคแล้วล่ะ ตัวคุณเป็นคนน่ารัก เก็บความทุกข์ไว้คนเดียวด้วย ไม่แสดงออกหรอก อึดอัดอะไรก็อยู่คนเดียว ทุกอย่างก็ ร้อนรุ่มอยู่คนเดียว แต่เวลาคุณเจอเขานะ คุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็แสดงออกด้วยความน่ารักของคุณนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณจะเป็นคนที่มุ่งหวังที่ซื่อสัตย์ในด้านความรัก อยากให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ย ใครจะมาสร้างความสัมพันธ์เนี่ย กรุณาซื่อสัตย์กับฉันที ตัวคุณน่ะเลยตั้งพลังงานของตัวเองว่า คุณอยากได้โฟกัสที่คนรักที่ซื่อสัตย์ แล้วก็รอคอย คนที่จะเข้ามาอยากให้เป็นแบบนี้ ถึงแม้ความสัมพันธ์เนี่ย มันจะไม่ชัดเจนบ้างก็ตาม แต่ในสิ่งที่คุณทำลงไป มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวัง เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ ว่าคนคนนั้นของคุณน่ะ เขาจะ take action อย่างไรบ้าง เขากำลังจะเลือกนะ เขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเนี้ย มันมีเรา3คนอยู่ในพลังงานนี้แล้วค่ะ ในพลังงานเนี้ย ชาย1หญิง2 แต่ว่าคนคนนี้เขากำลังจะ move on จากสิ่งเก่าๆ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้ อาจจะ มีพันธะอยู่ ซึ่งใจของเขาเขาอาจจะออกจากคนคนนั้นแล้วแหละ แต่ เขากำลังจะก้าวเข้ามามอบความรักให้กับคุณ มีแนวโน้มที่เขา มองอนาคตว่า มันต้องเป็นคุณ เดิมทีเขาอาจจะเคยแต่งงาน มีคู่ มีแฟน มีตัวเลือกเยอะแยะ หรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้มันถึงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสิ้นสุดลงแล้ว ในฝ่ายของเขา อาจจะสลับเป็น vice versa ได้นะคะ ถ้าหากสลับกัน คุณก็สลับพลังงานตรงนี้ตามคำทำนายนี้นะคะ เพราะว่านี่เป็นดวงภาพรวมเนาะ ทีนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยกำลังจะมามอบ commitment ให้กับคุณ เพราะคุณคือคนที่ดีที่ใช่ โอเคนะคะ ที่ผ่านมาต้องยอมรับนิดนึงว่าเขาอาจจะแก้ปัญหาหรือปลดล็อกพัฒนาการเก่าๆเดิมๆของเขาเนี่ย ค่อนข้างช้ามาก ทำให้คุณทุกข์และลำบากใจ แต่ตัวคุณเองนะคะ ในพลังงานของคุณนะเดือนนี้คุณเป็นคนรักที่น่ารัก เป็นคนคุยที่น่ารัก ไนท์กับเขาเสมอ และพยายามเข้าใจเขา มันทำให้เขาพยายามมองคุณ ว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขาใช่ เป็นคนที่เขาอยากจะเลือก แต่ สิ่งที่เขาจะต้องจัดการในเดือนนี้คือการที่ยุติ พันธนาการ ความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันคาราคาซังในส่วนของเขา ให้มัน ชัดเจน จบสิ้นเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะมอบคอมมิตเมนต์ให้กับคุณด้วยคำพูดก่อนนะ หรือแสดงให้คุณเห็นเป็นนัยยะก่อนว่า ยังไงเขาก็จะเลือกคุณนะคะ อนาคตนับจากวันนี้เขาก็จะเลือกคุณ อารมณ์อะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าส่วนการจัดการของเขาในเรื่องของพันธะ ที่มันไม่ขาดจากคนเก่าๆดีพอเนี่ย เขาจะพยายามแก้ไข เพราะว่าบางคนบางท่านมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์กฎหมาย สังคมรอบตัวเขาหน้าที่การงานที่อาจจะต้องส่งผลกระทบต่อเขา หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นภาระผูกพันกันในด้านกฎหมายนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเรียกเกี่ยวว่าอาจจะเป็นเวรกรรม แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะสิ้นสุดและจุดจบของเขา ทุกอย่างในเรื่องคู่เดิมๆของเขามันจะจบ มาดูกันนะคะว่าคำพูดนะคะที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณ อยากจะสื่อสารกับคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ เขาอยากให้คุณ เขาไม่อยากแบบตอนนี้มันเหมือนแบบว่าเขาแบบ พลาดนะคะ แล้วไม่ได้แบบว่าได้สบตาคุณอีกเลย เพราะว่าคู่นี้มันอาจจะเป็นการแบบว่า คุยกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะ และตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะ หยุดคิดเรื่องถึงคุณได้ เพราะเขายอมรับนะคะว่าเขาอะทำให้คุณทุกข์ทรมานเสียใจ แต่ว่าตอนนี้เรื่องของเราอะระหว่างคุณกับเขาอะมันยังไม่จบ เขาอยากจะ เขาคิดว่าในอนาคตอะ คุณน่ะจะต้องเป็น คนรัก ที่เขาจะให้คอมมิตเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ เขาจะเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะ แล้วเขาก็จะหาทาง อย่างที่เขาเคยสัญญาไว้ว่าที่ เขาอาจจะบอกว่าอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะเลือกคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรักษาสัญญานะคะ ในสิ่งที่เขาพูด เขาจะอยากจะทุ่มเทกับคุณ อยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ จนถึงบั้นปลายชีวิต นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำสำหรับคุณนะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณจริงๆคุณเป็นคนที่เข้าใจเขานะ เพราะว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะ คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดี ไพ่ราศีคุณก็ขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่แนะนำว่าเวลาจะเป็นตัวช่วยให้คุณได้มีความสุขความสำเร็จสมหวัง คุณน่ะ มีทั้ง ความเติมเต็มในชีวิตตัวเอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ มีต้นทุนในชีวิตที่ดีด้วย หน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็ stand alone ได้ พึ่งพาตัวเองได้ หรือบางคนนะคะ เป็นที่พึ่งพาให้กับครอบครัวได้ด้วย เป็นคนเข้มแข็งและมีเสน่ห์และเป็นผู้นำ ดังนั้นนะคะ นี่คือข้อดีของคุณ คำแนะนำไพ่ไม่ได้อยากจะแนะนำอะไรนะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีคนเก่งในแบบของคุณอยู่แล้ว แต่ไพ่อยากให้ลดอีโก้ของคุณนิดนึงนะ แล้วก็ความใจร้อน ความรวดเร็วของชาวพฤษภนะ เพราะบางทีคุณจะเย็นชา คุณเย็นชาไปเลย คุณไม่พูด คุณไม่พูดเลย บทที่คุณจะโกรธ คุณโกรธ คุณเกรี้ยวกราด คุณก็แสดงเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่อยากให้คุณ ลดอีโก้ลงนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนนี้คำแนะนำของเดือนนี้เลย เวลานะคะ จะเป็นตัวช่วยให้คุณน่ะ ได้สุขสมหวังสำเร็จ อาจจะต้องให้คุณใจเย็น เพราะว่าคนคนนี้อย่างที่บอกเขามุ่งมั่นอยู่ว่าจะชัดเจนกับคุณ เพียงแต่ว่าเขามีพันธนาการอยู่ มีห่วงโซ่อยู่ที่มันหนาแน่นแล้วเขาก็ต้องรีบเคลียร์ และมันเป็นหน้าที่เขานะที่ต้องทำ ตัวคุณเองอะ เป็นคนที่แพ้ไม่เป็นตั้งแต่ไหนอยู่แล้ว เป็นนักสู้อยู่แล้ว แต่เดือนนี้นะ ต้องบอกนิดนึงว่าคุณจะต้องใจเย็นๆ นิ่งๆนะ สงบ สยบความเคลื่อนไหวนะ เอาพลังงานทั้งหมดนะคะ ไปทำงานก่อน ส่วนความรักคุณควรจะเป็นน้ำเย็นนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นของคุณตามที่มันควรจะเป็นนะ เพราะว่า ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเติบโตไปได้อีกยาวไกลเลย เรามาดูนะคะว่าบทสรุปในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะ บทสรุปค่ะ อ๋อ คอมพีทมาแล้ว คุณเป็นคนเก่งนะคะ เก่งทั้งการทำงานการมองคน ไพ่บอกว่าให้คุณเก็บอาการแล้วก็ใจเย็นนะคะ เก็บความหงุดหงิดรำคาญใจเอาไว้ คุณเป็นคนที่ active action เร็ว คู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะ ช้านิดหนึ่ง ไพ่บอกว่ามันมีบางช่วงบางตอน ในเดือนนี้ที่คุณจะสับสน แต่อยากให้คุณตัดความกังวลออก ถ้าคุณตั้งใจนะคะว่าคุณมุ่งมั่นกับคนนี้แล้วก็ซื่อสัตย์กับคนนี้ละ และคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ไพ่อยากให้คุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ คุณไม่จำเป็นต้องรับข่าวสารข้อมูล เอาเก็บมาคิดเอามาทุกข์จนคุณ รู้สึกวุ่นวายใจ การรู้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เรามีสิทธิ์รู้ แต่ เราควรจะรู้ให้จริง ใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ในการจะปรับใจและเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ planning นะ อะไรก็ตามที่คุณสับสน หรือว่า ยังคิดไม่ออกเนี่ย อย่าเชื่อ หรือปฏิบัติตัวแบบใจร้อน เพราะว่าบางช่วงบางตอนเนี่ย มันจะอาจจะทำให้ทุกอย่างมันพังลงได้นะ เพียงแต่ว่านะตอนนี้ มันยัง ต้องพึงระวังใจของตัวเองก่อนนะ อาจจะเกิดการสับสนลังเลลึกๆแหละ เพราะฉะนั้นนะระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนิดนึงนะคะ โอเค Oracle อยากจะแนะนำอะไรเราบ้าง เขาคือคุณกับเขาเป็น soulmate กันนะคะ โห เบิ้ลอีกอะ It could be the one คนนี้แน่นอนอะ เอาจริงๆ ไพ่บอกให้คุณปลดปล่อยตัวตนตัวเองนะคะ อะไรที่มันเครียดมันทุกข์ใจอะ พยายามแบบว่าอย่าไปกักขังตัวเองอยู่ในวงล้อมหรือวงกลมที่อยู่ในความทุกข์นะ เปิดเผยตัวเองออกมานะคะ ออกมาจากวงล้อมที่ทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวกับเด็กนะคะ อาจจะเกี่ยวกับแบบว่าเขาอาจจะมีลูกแล้วหรือคุณมีลูกแล้ว หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่คุณกับเขายังเด็กอยู่ ลดความใจร้อนนิดนึงนะคะ ชาวพฤษภนะ เดือนนี้นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถามกันได้คุยกันได้ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้คุณกับเขาเนอะ อยู่ในรูปแบบไหน เพียงแต่ว่า คุยกันแบบมีเหตุผลนะ heart to heart conversation คือการคุยกันแบบ เอื้ออาทรกัน คุยกันแบบมีเหตุผลนะคะ ส่วนพลังงานที่มันแบบ active มากๆ ใช้พลังงานนั้นในการทำงานนะคะ เพราะยังไงอ่ะ เดือนนี้คุณก็ประสบความสำเร็จในด้านความรักอยู่แล้ว เรื่องราวข่าวดีกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างนะ เราก็ต้องนิ่งให้เป็นนะคะ รอให้เป็นนะในบางเรื่องบางตอนบางช่วง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ ท่านใดนะคะที่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วนะคะ หรือคอมเมนต์แล้ว ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย